รู้หรือไม่ว่าในโลกของเรามีแบคทีเรียเยอะมาก และมนุษย์เราก็กลายพันธุ์มาจากแบคทีเรียตัวเล็กตัวน้อยเมื่อหลายล้านล้านปีก่อน นักวิทยาศาสตร์ได้กล่าวไว้ว่าแบคทีเรียที่มีทั้งหมดในโลกเราสามารถนำพวกมันมาซ้อนกันต่อกันไปเรื่อยๆ พวกมันจะยืดออกไปได้ไกลถึง 10,000 ล้านปีแสง และเมื่อนำพวกมันมารวมกับจุลินทรีย์ที่มีความยาว 1 ไมโครเมตร หรือ 0.001 มิลลิเมตรจากบนโลก ความยาวของพวกมันจะสามารถพันรอบทางช้างเผือกได้มากกว่า 20,000 รอบ เส้นใยของแบคทีเรียมองเห็นได้ยาก เนื่องจากมีความบางมากเพียง 1 ไมโครเมตรบางกว่าเส้นผมมนุษย์ประมาณ 75 เท่า แต่ถ้าคุณพันได้รอบทางช้างเผือก มันก็จะวนเป็นวงกลมมากกว่า 20,000 ครั้ง ทำให้เกิดเป็นริบบิ้นกว้างประมาณ 2 เซนติเมตร ที่อาจจับแสงได้มากพอที่ตาเปล่าจะมองเห็นได้ แบคทีเรียส่วนใหญ่บนโลกจะพบได้ทุกที่ไม่ว่าจะเป็นบนโขดหิน ในดิน ในน้ำ หรือที่อยู่อาศัยของเรา หรือแม้กระทั่งในร่างกายของเรา ไม่ว่าจะเป็นปาก ลำไส้ ซึ่งพบทั้งแบคทีเรีย อาร์เคียและเชื้อรามากมายนับไม่ถ้วนเลยทีเดียว ฟังดูน่าสยองนิดหน่อยถ้าอยากเจอตัวได้ง่ายๆ ก็ที่มือถือ คอมพิวเตอร์ หรือแม้กระทั่งหัวฝักบัว ที่โถส้วมที่บ้านยิ่งไปกันใหญ่คุณอาจจะได้พบเพื่อนใหม่ทีเดียวนับล้านล้านตัวได้เลยนะ สังเกตง่ายๆ ก็พวกคราบสีแดง สีดำหรือสีน้ำตาลบนของใช้ หรือแม้กระทั่งเหงื่อขี้ไคลของเราไง คิดดูสิว่าพวกมันมีเยอะมากมายขนาดไหน เอาแค่ในร่างกายของพวกเราก็ไปกลับภาคเหนือภาคใต้ในประเทศไทยได้สบายละมั้ง